I mean,
Lugnt, lugnt, lugnt.
Um, I'm so glad you've um calmed down anyway.
เฮ้ไทสัน ไทสัน
I'm, I'm happy that you've um resolved it with us.
เฮ้ เฮ้
She's not allowed to get up at the table because she'll bite her jump up.
Oh, bless her.
พ่อกับลูกลูกพ่อกับลูก
Say hi.
ซื้อโทรศัพท์มาให้ลูกแม่นางเล่นโทรศัพท์พังสองเคียงแล้ว
Don't worry. She's fine. Hello, mate. You're the right mate.
เออ มื้อนี้อากาศเย็นเย็นหนาวหนาวเด้พี่น้อง
Well, your breath
วันนี้อากาศเป็นตาสั่งเป็นตาสั่งเลยหามันนี่มึงโอ้ย
Håller på.
กินจ่อยๆ
I think she's saying thank you as well, I think. Oh, bless her.
ได้บ่ไอเดียด
She's heavy as well. I didn't want to drop her. That's why I, I got stuck. All right. Good luck. Have a good evening.
น้องหนูนาเล่นห้ามอันนี้เด้อบัดทีนี้เล่นอันเดียว
Oh, yeah.
ระมัดระวังเด้อบัดทีนี้ไม่มีตังค์ซื้อให้แล้วนะเข้าใจไหมคะหืมไทสันเข้ามา
That's cool. Don't worry. Lovely.
เข้า
Bye-bye. Thank you.
Sarah's been given a second chance.
มาเร็ว มื้อนี้ไป
Look after Mum, all right? Give her a big cuddle, all right?
ไปบ้านๆเนาะค่ะพี่น้องนี่
The test will be if she can stick to it.
ข่อยก็เป็นเมียๆ เป็นอีมอนองมาแน่เป็นจัง ได๋ดอกโอ
But if she defaults again, next time, no one will be serving a sandwich.
้ เมียน้ำ อากาศคือสิหนาวก็หนาวคือสิอันนี้ก็อันนี้ช่วงนี้ก็ได้โอ้ยยกเสียอ้วนสุดิงไปแล้วจ้าพวกเจ้ากินข้าวไปน้อเนาะข่อยก็ยุ่งสิละกับลูกกับผัวข่อยกินข้าวกับบ้านเบิ่งโทรทัศน์ไปอยู่ไปเมืองไทยก็โอ้ยคิดฮอดบ้านคิดฮอดสวีเดนหม่องสิเลยพี่น้องหม่องหม่องเฮียนหม่องซานเจ้าของหม่องอยู่หม่องเซาขนาดอยู่เมืองไทยก็คิดฮอดสวีเดนอ้อมล้อมอ้อมดอมมางเทียก็ได้
Next time, a dispute between neighbours has serious consequences.
เฮ้ยไท สัน ไปละจ้าสวัสดีค่ะ
This isn't going to be a five-minute job.
อือฮึ
Brian and Kevin face resistance at a kebab house.